เพียบ ตัดเลย อืมแดง นั่นนั่นนั่นรู้ด้วยมาเฮ้ยเอ้ยดีใจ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 โอ้โหโหยฮ่าฮ่า อืมเดี๋ยวหกหมดเอาทีละครึ่งทีละครึ่ง อืม อ่ะถือไปก่อนไม่ถือไปก่อนไป ตามมา โยโฮโฮยมาตามมาแดงเร็วไปเร็ว ไปเร็ว อ่าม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 า เดี๋ยวเร็วเร็วอ้าวเร็วเฉาก๊วยเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเอาไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยคว่ำเลย เดี๋ยวเอาเอาจานไปเอาถุงอีกถุงมา โหดูดิบอกแล้วเออ
มาวางไว้ตรงนี้แหละมาวางบนนี้แหละ
ต้องเอาอันหนักๆมาไว้นั่น วางยกถุงมาเลย ภาชนะไม่ต้อง โหน้ำหกหมดเลยเสียดายปะโถเอ้ย ฮะ
มันไม่ใส่จานหรอก
เอาถ้วยมากินเนี่ย
มันคือลิง
มันเทเลยเหรอ
มันเทเลย
วางไว้นั่นแหละ เออ เอาขึ้นมากิน ชื่นใจ อ่าจุดให้อาหาร จุดให้อาหาร <laughs> กินเฉาก๊วยหน่อย อันนี้กรอบเข้าไป เนี่ย อืม เอา ทำดีๆเอาโอ้ย ชื่นใจ อ๋อมันมีกะละมังอยู่ นู่นไง นี่กะละมังอยู่นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้พลาดท่าเลย โอ้โห เอาเอาเร็วโอ้โหหมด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 เร็วเร็ว หมดหมดหมดเร็ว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  โอ้โห